ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ทำไมจะมีแต่บูเจนไปได้คนเดียวเลยคนอื่นไปไม่ได้เลย
ไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยติดปูแล้ว
ติด
อ้าวเราก็เรียกร้องเก่งไหนบอกว่าอยากมีเวลาส่วนตัว
ยังไม่ได้บอก
ฉันไม่ได้บอกหมายถึงเธอฉันหมายถึงเจนจ้ะ
ยกลงค่ะ ไม่ตั้งแต่เขาไปเที่ยวมาเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยคุยกับปู่แล้ว
หนุ่ยงอนเดียวอีกแล้วอ่ะ
อย่าว่าอย่าเอามืออยู่
ซาร่าเพชรหนูข้างบนซื้อมาใหม่ก็สวยนะสูงป่ะนะ
งอนเดียวอีกแล้ว
สูงปะจำไม่ได้
เออมันใส่กับกระโปรงนี้ได้นะ
สงสัยอ๋อจะเวรกรรมทัว
ฮะ
ได้ไหม ที่บางเตี้ยนะ
รับหนึ่งใบนะคะ
กาวพุ่งใส่
จะดีเหรอ
คืออะไร
อ้าว inner อยู่ไหนอะสาว
โอ้ โอ้ยติดกาวติดมือ
อันนี้ทิ้งอะโมเดลนี้ทิ้งแล้วฝากไว้ก่อน
จริงนะ
ออเดอร์ตามนี้นะคะ
จุ๋มทำไง จุ๋มไปไหน
ไปข้างบน
มันบีบไม่ออกอะพอมันพุ่งปิดมันติดมาแล้วเอาไป
เอาออกว่ะ
เอาไม่ออก
อุ้ยพ่อ
เดี๋ยว
แล้วไม่ยังติดมือพ่ออย่างนี้
สูง
ติดอยู่
เลยเหรอ เยอะเลยเหรอ
เยอะมันพุ่งออกมาไงมัน
คุณบุ๋มมันสูงไปไหมอันนี้
พี่จุ๋ม
จุ๋มทำไงเนี่ย
คะ
มันบีบไม่ออกพอมันออกทีมันพุ่งมาติดเต็มมือติด
แล้วพ่อ ไปใส่น้ำ
เอา
ไปเลย
เลยเหรอ
ล้างเอากาวล้างค่ะ
ต้องเอากาวราดใช่ไหม
เอากาว ล้างมือใช่ไหมคะ
เนี่ยมันติดไปหมดเลย
พ่อมาล้างตรงนี้ดีกว่าป่ะ
ตายเจ็บ
เอา
แล้วทำไงเอานี่ราดเหรอ
ไม่ไงล่ะทีนี้
เดี๋ยวพี่จุ๋มเพิ่งนะเดี๋ยวเอาผ้ารอง
ไปล้างอยู่ในโอ่งก่อนคุณไหนเอ้ยใน
ในโอ่ง
ในอ่าง
เอ้ยไม่อ่ะ
พี่เก่งดูสิ
แล้วพ่อรีบใส่น้ำมันเลยแข็งเลยใช่ป่ะ
ใช่
มันจะดู
ดู อันนี้มันที่ล้างกาวป่ะล่ะ
ที่ล้างกาวใช่ใช่
ย้ายมาใส่สองเลยนะ
มันต้องมันแห้งขนาดนี้เลยเหรอ
อยากได้ พี่จุ๋ม
ฮะ
มีทิชชู่เปียกไหม
ทิชชู่เปียกเหรอนี่ไง
ยืมให้หน่อย
อ๋อแล้ว
พ่อรอดปะเนี่ย
น่าจะออกเลย คุณผู้ชายต้องเอาที่คีบเนาะหนีบเนาะจะได้ไม่โดนมือเนาะ
มันบีบ ติดใส่มือเต็มเลย
อืม
แล้วพ่อไม่ได้รีบเอามือออกใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไร
มันจะออก
นี่มองก่อน หรือมันสูงไป เข็มมัน
สูง
เนาะ สวยๆนะเนี่ย
โอเค
ใช่
ชาแนลนั่นแหละ
ตกตั้งไหนเนี่ย
เนาะ
หรือไม่ก็เพชรเตี้ยๆอยากเห็นชุดแม่ลีแล้ว แม่เสร็จยังเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้กูล้างกาวป่ะ
นี่โอริโกตา
ทำไมแก้มซีดจังอ่ะ แก้มดูไม่ fresh เลยอ่ะ
อันนี้ดอกแล้ว
เรียกรถฉุกเฉินมาเร็ว
เฮ้ยนี่ก็สวยนี่คุณบุ๋มของคุณบุ๋มปะ เตี้ยอยู่นะ
ไม่แน่ใจ
เอออันนี้เตี้ยอยู่ แต่อันนี้มันสูงกว่าไงอันนี้สูงกว่าใช่
เฮ้ยไม่ออกไม่ออก ไม่ออกทำไงวะ
ที่ล้างกาวล้างได้ไหม
ไม่ออกเนี่ยแช่อยู่เนี่ย
ติดกับมือเลยเหรอคะคุณชาย
ใช่
เอา
อ่ะไปโรงพยาบาล คุณหมอช่วยด้วยค่ะ search อินเทอร์เน็ตสิพี่เก่ง น้ำแข็งเปล่า แล้วติดหนักเลย
น้ำแข็งน่าจะยิ่งติด มันคือกาวร้อนใช่ไหมพ่อ
น้ำอุ่น มีคนบอกว่าน้ำอุ่น
ไม่ออกจริงๆปกติมันติดหน่อยนึงมันก็ออกได้แต่นี้มันติดเยอะ
น้ำอุ่น เขาบอกว่าน้ำอุ่นก็ไปน้ำอุ่นสิ
ใช้ยาล้างเล็บที่มี แอคโทนที่สามารถละลายในกาวตาชั่งได้ค่อยๆทาน้ำยาล้างเล็บบริเวณที่กาวติดหรือบริเวณนิ้วหากไม่มีน้ำล้างเล็บสามารถใช้น้ำอุ่นแทนได้
พี่จุ๋มอยู่ข้างบนบ้านน้ำยาล้างเล็บมีไหม
น้ำอุ่นค่ะ น้ำอุ่นทดแทนได้เมื่อกาวเริ่มอ่อนตัวลงจึงแหนบหรือไม้ขนาดเล็กค่อยๆคาบกาวออกอย่างเบามือ
นี่ก็บึ้นบึ้นอะไรตอนนี้เนี่ย
กาวนี้ไอ้น้ำยานี่ มันออกเฉพาะที่เนี่ย ที่สร้อย มันหลุดเฉพาะที่สร้อย
กระเพาะน้ำอุ่นค่ะ
เนี่ย ที่นิ้วตรงนี้ล้างแล้วหลุดหมดเลย
ลองเทสก่อนจริงว่าอุ่นไม่ร้อนไป อุ่นปะ
ไม่ร้อนหรอก
ค่ะ
ปิดก็ได้
แล้วก็ มีไม้จิ้มฟันก็เดี๋ยวพอมันเริ่ม ละลายแล้วเราก็เอาไม้จิ้มฟัน
สีผมอะไรมันสีมันลอกไปเรื่อยๆค่ะ เลยว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นสีอะไร
คุณพ่อคุณตุ๊กมีไม้จิ้มฟันป่ะ
ไม่มี มันเริ่มเจ็บแล้วตอนนี้ เพราะเราไปเบ่งมันออกไง
รอแป๊บหนึ่ง
ก็นี่
เขาบอกว่าให้เอาน้ำยาล้างเล็บ
อันนั้นน่ะสิ
ของหนูมันเป็นแผ่นๆตลับเหลืองๆไง
มันจะโดน
เดี๋ยวรอให้มันเริ่มมีแล้วเราค่อยเขี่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 ย
มันจะโดนไอ้นี่ไหมคุณหมู มันจะโดนเครื่องประดับไหม
ไม่ไอ
เว้ย
เอานิ้วพ่อออกก่อนไม่เป็นไรหรอกเครื่องประดับ
เครื่องนี้มันหลุดได้เนี่ย
เข้าใจปะ
จุ๋มนี่เธอนี่ไม่ได้ห่วงอะไรฉันเลย
ไม่ใช่ พยายามดึงได้ไหมคะ
ฉันจะพยายามดึงจนมันเริ่มเจ็บแล้วเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งพ่อให้มันน้ำอุ่น
อันตลับเหลืองๆเหรอ
พ่อก็สละ พ่อก็เสียสละเหลืองพ่อก็เสียสละไหมล่ะ
อยู่ตรงไหน
เท่าไหร่ตัดนิ้ว
สละหนังออกอ่ะใช้น้ำเกลือจริงหรือเปล่าเอาน้ำเกลือลงมาด้วยอ่ะ
แต่ในนี้ว่าน้ำอุ่นกับเออ
โอเคเดี๋ยว
มันเริ่มละลายแล้วเพราะต้องใช้จังหวะตัวเอง เราจะรู้ความเจ็บ เดี๋ยวก่อนให้มันสักพักก็ได้พอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยังอุ่นอยู่ปะ
โอเคได้ละได้ละ
โอ้เล็กจังอันนี้
มันต้องให้ใช้ไม้เล็กๆ
เอาน้ำร้อนมาเติมอีก โอ้โหมันทะลักออกมาทั้ง
พ่อต้องลองเติมเองเดี๋ยวมันจะความร้อนมันจะ
เอาเติมไปเลยเติมไปเลย เติมมา
พอปะ
ทนได้เติมมาเติมไป
เพราะเดี๋ ยวก่อนเราจะพ่อมันร้อนนะ
ไม่เป็นไรให้มันร้อนร้อน
ปู่เจนโดนอะไรโดนกาวค่ะ
ไอเราก็ตายใจว่ามีไอ้ยา
พ่อยังไม่ปล่อยมือเลยหนีบไว้ใช่ปะ
ใช่ ก็เห็นจุ๋มก็เช็ดออกเช็ดออกนะเราก็ตายใจว่า จับมันไว้ก่อน <laughs> ไม่ใช่ต้องไปโรงพยาบาลนะ ถ้าไม่ออกจริงต้องไปโรงพยาบาลนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แต่ใน
อะไร
Google บอกสองสูตรน้ำอุ่นกับยาล้างเล็บ
โอ้ no โอ้
ใช่
no
ไม่ได้ยิ้มมาสง่า
อ้าว
เบา
ได้ไหมประเด็น
โมเดลไม่รักปู่เจนแล้วอ่ะพ่อ
ทำไมอ่ะฮะ
ใช่
น้ำอุ่นแล้วก็เกลือป่น
ไม่ใช่เรารู้
แช่น้ำอุ่นอยู่ค่ะ
ไม่ออกเอง
เป็นต้องใส่เกลือ
ไหนลองเอาเกลือโรยดิ
อย่าพึ่ง
ไม่ประจำต้องเอาน้ำอุ่นใช่ป่ะแล้วก็ใส่เกลือ
แล้วโมเดลรู้ได้ยังไง
พี่แอน
โมเดล
รบกวนขอเกลือหน่อย
เกลืออยู่บนโต๊ะเนี่ยเก่ง
เคย
อ๋อโอเค
มีครั้งหนึ่งอยู่ที่โรงเรียนแล้วเดวเคยเอามันมีกาว
ไม่ได้แล้ว
ติดนิ้วใช่ป่ะแล้วเดวไม่รู้แล้วเดวเขาก็ทำแบบเนี้ยทั้งวันเลย
อืม
ตอนที่เดวจะมาหยิบของเดวก็หยิบไม่ได้เดว ก็เลยทำแบบนั้นอ่ะแล้วก็
ใช่เดี๋ยว
work
อ่ะงั้นเชื่อโมเดลเพราะว่าโมเดลมีประสบการณ์ตรง
พอปะ
เอาน้ำอุ่นมาใส่ ถูถูเกลือที่นิ้วมันถูไม่ได้สิมันติดกับเครื่องประดับอยู่ตอนนี้
<laughs>
เหลือเชื่อ
โอ้ no
ไม่ขยับเลย
เกลือไหมยัง
มาแล้วค่ะ
นี่แหละราดเกลือเลย
ไม่คือ ระหว่างมันต้องใส่มันต้องแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณจะต้อง
ก็เกลือเทลงไปตรงนี้ใช่ไหม
ใส่
มันไม่ต้องแบบมันยังพูดไม่ถึงจบประโยคสักปะมันต้องแบบอยู่อย่างเงี้ย
ระดับเหลืองไม่เจอ
ก็เอาใส่น้ำแล้วก็ถูๆ
ระดับเหลืองไม่เจอเอานี่มาแทนแล้วกัน เนี่ย
เออ
อ่ะ
เอานิ้วถู
เดี๋ยวเอาที่เอาสูตรไหนล่ะ
เอาสูตรไหนก่อน
พี่เก่งถ่ายรูปไปให้หน่อย
เอาสูตรไหนก่อน
เพราะว่าถ้ามันพังก็จะได้แจ้งว่า
เอา เจลองถูๆแบบนี้
มันถูไม่ได้ลูกเนื้อมันจะหลุด
เอาน้ำเกลือก่อนไหมเอาน้ำเกลือก่อนไหมถ้างั้น
พี่เก่งถ่ายรูปนิ้วพ่อติดไว้ก่อน
พ่อชุม
โอ้โน
ลองเรียลองดึงพยายามดึงมือปูเจนดิ
ไม่เอา เจไม่เอา
ได้ลองน้ำเกลือค่ะ
ตัวหอมตัวไหนเยอะมากหลายตัวมาก
โอ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าให้ใส่น้ำร้อนไม่ใช่
อุ้ยน้ำลายกระเด็นใส่หน้า
โอ้
น้ำร้อนเขาจะใช้กับเกลือ
อ้ายจุ๋ม
โอ้ย
คุณผู้ชายนั่น
พี่จุ๋ม
ทนต้องทนค่ะ
ไม่ต้องใช้อันนี้เขี่ยพี่จุ๋มมันน่า
มันจะดูดแล้วเนี่ย
พี่จุ๋มอย่า
จะเจ็บ
มันจะดูดแล้วนี่เห็นปะ
น้องแช่ก่อนแช่ก่อน
นี่
แช่น้ำอุ่นก่อน
มันจะดูดได้มันงามเลยเนี่ย
ไอ้นั่น ไอ้สร้อยจะหลุดหรืออะไรหรือเนื้อจะหลุด
เนื้อ
สร้อยค่ะ
พี่จุ๋มดูกดพี่จุ๋ม
โกรธอะไรล่ะมือปูเจน
ลองแช่สักพักกันนะ
มือปูเจนจะไม่หลุดเนี่ย
มันน่าจะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไม่ได้แง้มเลยแค่จับดูเนี่ย
พี่เก่ง acting เหรอคะ
ไม่ใช่มันเสียว
ไอ้ถ่ายวิดีโอไว้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
โอ้เจ็บแล้วตอนนี้เริ่มแสบแล้ว
พี่จุ๋ม
อืม
คุณชายเอาน้ำยาลองเอาน้ำยานะอ่ะทีนี้
เห็นไหม
เอาน้ำยาอะไร
ฉันเนาะน้ำยาล้างเล็บเนาะ
น้ำยาล้างเล็บ
ฉันเกลียดโมเดลอะ
ไม่ใช่
ไม่งั้นมันจะไม่หลุด
อ้าว
ลอง
นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดูลองดูลองดู
ใช่เพราะในนั้นบอกมีน้ำยาใช้น้ำยาล้างเล็บด้วย
อ่ะใส่ไปด้วยเนาะพังก็ช่างมันเนาะ
แล้วที่ป้าหมูให้จะทำไอเติมน้ำบีบพอมาจะไม่ทำอ่ะ
เฮ้ยมันถ่ายแล้วป่ะคุณถ่าย
ก็ทำผมเงียเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก็ไม่ต้องทำใช่ปะ
ถ่ายไหม
เอาพูดจาแบบนี้ไม่ดีแล้วนะ
เอาก็หัวผมผมอ่ะ
เรา จะเล่นกันใช่ไหมเราจะเอาแบบนี้ใช่ไหมเอาลองคิดดูใหม่
เออนี่ไง
เจ็บหรือเปล่า
โหหนังหลุดนะ
เทยังไงพวกนี้
ไม่มันพุ่งออกมาเป็นก้อนเลยอุ้ยเจ็บเจ็บจุ๋มต้องแช่ไว้ก่อน
พ่อก็เป็นคนละเอียดเบาบอบบางด้วยโอ้โห
แช่ก่อน
เอ้ยเป่าความร้อนจะไอ้ปะ
เป็นหนูนะ
เอาไรเป่า
เดี๋ยวเอาสองสูตรนี้ก่อนมันต้องแช่สักพักหนึ่ง
เป็นหนูนะตอนเนี้ย
เออ
ไดเป่ามันยิ่งแห้งเลย
พูดแล้วได้
กาวร้อนน่ะ
เหมือนจุ๋มอะตอนไอ้จางกัดอะกระชาก
ไดเป่ามันยิ่งแห้ง นี่เขา
ไอ้นี่ใช่กาวตาช้างเปล่า
น่าจะดีกว่ามั้งกาวร้อนนั่นแหละ
กาวร้อน ไหนคุณชายเอากาวมาหน่อยคะ
เนี่ย
เนี่ยกาวน้ำนี่คือกาวร้อนค่ะกาวตาช้างเหมือนกัน
นี่เหรอ
ไม่ได้อยากใกล้เลย
แต่มันเจอเย็นมันจะนี่ไหม
อุ่นอุ่นอันนี้
มันเจอเย็นมันก็จะไม่แข็งใช่ปะ
มันแข็งดิ
มันต้องใส่น้ำร้อนปะ
ไปเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล เฮ้ยข้างบนเขาเสร็จยังเนี่ย
ใส่น้ำร้อน
เช็ค Google ไหม
พี่เก่ง ขึ้นไปเลยค่ะ โทรหาฟาง เหรอ
ใช่ค่ะ
วิธีเอากาวออกเวลาติดมือ
วิบวิบวับวับ
เมื่อประสบปัญหากาวร้อนติดมือ
ไม่ต้องอ่านทั้งหมดก็ได้
ให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำอุ่นในปริมาณมากๆโดยทันที สองถ้ายังไม่ได้ผลให้ใช้ อาชิโตหรือน้ำยาล้างเล็บ
เห็นไหมเขาก็บอกให้
ค่อยๆทาบริเวณกาวโดย อาจใช้ไม้ ทาเล็บค่อยๆเกลี่ยให้อาชิโตะ
ถ้าจะใช้กับเกลือที่เราบอกอะมันต้องใช้น้ำร้อน
เข้าทำลายเนื้อกาวและจึงแกะ คุณผู้ชายต้องเอาไม่ใส่ไม่ต้องจุ่มน้ำค่ะลองอันนี้ค่ะ แล้วค่อยเอาไม้เล็กๆค่ะเกลี่ยๆ
ให้พี่บอลไปซื้อร้าน 20 บาทใหม่
ให้กาวมัน
หืม
น้ำยาล้างเล็บเพราะอันเนี้ย
ต้องใส่นี่
มันเป็นแบบ
มันไม่แดงไปใช่ป่ะ
ผู้ดีมากเหลือเกินนึกออกปะอันเนี้ยมันเป็นแบบขวดแพงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ได้ผลเท่าอันธรรมดา
เออมันอ่อนไป อืม ใช่ ใช่
หนูว่าเอาอันธรรมดามา เพราะหนูไม่แน่ใจว่าขวดเนี้ยมันเป็นรีมูฟที่มันล้างน้ำยาล้างเล็บหรือว่ามันเป็นตัว
แบบ ถนอมเล็บแน่เลย
ไม่หรือว่ามันเป็นตัวอะไรเล็บก่อนสักอย่างหนูจำไม่ได้
แล้วทีนี้มันนาน
พี่ออกไปซื้อหน่อย
ว่านานมากแล้ว
นะเนี่ย
แล้วก็เอามาปุ๊บเทเลยแล้วพ่อเอานิ้วจุ่มลงไปเลยพร้อมเครื่องประดับ
พี่ออกไปซื้อได้ไหม
ได้
เพราะพี่ต้องดูพ่อแล้วเผื่อออกไม่ทันไงพี่ยังตามทัน เพราะพ่องานใหญ่แล้วนะ เดี๋ยว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พ่อจะเดินจีบอย่างนี้พ่อ
พ่อ
มาแล้วพร้อมสายด้วยนะ
เดิน
พร้อมสายสร้อยทองด้วย
ติดมือ
เหลือเชื่อ ไหน แล้วติดอยู่อย่างนี้เลยนะ
อืม
ค่อยๆเขียนค่ะคุณไฮ
อืมต้องให้ดึงกาวมันออก
ไหนมาให้ดูทำให้ไหม
อืม
ไม่เอาหัวแหลมมาพ่อ
เออ
ไม่มีอ่ะ
อันนี้ก็ได้คมๆมันคมอยู่นี่
มีดิหัวแหลมอ่ะ
มันไม่มีมันอยู่แต่มีแต่อยู่
ไม่มี
แล้วเสียงหนูว่าแหลมไม่ใช่หัวแหลมนะ
โกดังนู่นเปล่า
มันไม่มี
มันอยู่แต่โกดังคุณ
เอานี้เอามีดอะ
ฮะ
โอ้โหเลือดออกพอดีเลย อันนี้ป่ะ อันนี้ได้ไหม
ได้ปะ
อันนี้ไม่ได้
ถ้าใครเอาส้มมา
พี่เก่ง
พี่เก่งเอาส้มมาทำไมคะ
คะ
เก่งเอาส้มมาทำไมคะ
เขาให้น้ำอุ่นแล้วมันค่อยๆแงะลง
เริ่มแล้ว มันเริ่มขยับมีเนื้อติดตรง
ใช่ ใช่ไหม
นั่งแต่งตัวอยู่แป๊บนึงก็ฟังต่อไป
ตอนนี้คือเจนคิดว่าจะแช่น้ำอย่างเดียว ใช้ส้มไหม ฮะ
แล้วฉันพูดเสียงดังมากนึกออกปะ
เริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว
แช่น้ำอุ่นนานๆ
ไหนเรียนพี่จุ๋มพี่เขียนมา
อย่าพยายามแงะดีลองแช่
มันจะออก
เริ่มออกแล้ว
ก่อนพ่อเอานิ้วแช่ไว้ก่อนน่ะ
เนี่ยเริ่ม
เขาค่อยๆเขาไม่ให้แช่สิเขาค่อยๆแงะคุณบุ๋ม
อืม
ก็แช่แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยขึ้นมาแงะไง โทรบอกกันตพร ตลกว่ะ
แค่แปะ
เล่าให้พี่พีฟังก่อน
เริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว
เห็นไหม
ค่อยๆแงะ
เพราะกาวมันเริ่มมันใส่อีกใช่ไหมใส่อีก
นุ่ม
เสร็จยัง
กำลังใส่เสื้อกางเกง
ฮัลโหล
พี่พีทอยู่ไหน
โอ้เนี่ย
คุณเจแล้วมันจะเอาออกได้หรอ
พี่พีท
หา
พ่อหนูนิ้วติด
ฮะ
ดู
นิ้วติดคืออะไรหรอ
ติดเอากาวเครื่องประดับติดกับ
ติดกาวตาช้างค่ะ
เครื่องประดับแล้วนิ้วหนีบอยู่อย่างเงี้ย
แล้วมันพุ่งออกมาทั้ง <laughs> ครึ่งหลอดเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่มันไอ้นี่มันหลุดไม่ใช่หรอใส่ไอ้พวก เดี๋ยวนะกาวตาช้างอ่ะมันมีน้ำยาที่แบบฉีดแล้วมันจะแยกกันอะ
อะไรอ่ะน้ำยาอะไรอ่ะ
คุณใส่ ลองเอาน้ำอุ่นใส่อีก
พี่จุ๋มพี่แอนอยู่ไหนแม่เรียกให้ขึ้นไปอยู่
แป๊บนึงนะ
อยู่หลังบ้าน พ่ออยู่หลังบ้าน
มันไม่ใช่กาวตาช้างนะ
มันเป็นกาวร้อนใช่ไหม
มันเป็นกาวเครื่องประดับอ่ะ ทุกคนบอกน้ำอุ่นกับน้ำยาล้างเล็บ
อี
เออใช่มันใช้น้ำยาอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวนะ
อยู่ในเสื้อผ้าแล้วแม่ไม่เห็น
พีทขับรถไปไม่ต้องมาดูให้แค่โทรมาบอกเฉยๆ
น่ารักจังเลยวันนี้
น้ำอุ่น
ก็เนี่ยน้ำอุ่นทุกคนก็เอาน้ำอุ่นประโคมอยู่ บ้านมีแต่ความวุ่นวายไม่ใช่ไหมปะ
อันนี้
ใส่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวไปจุ่มกับน้ำเย็นค่ะ
น้ำยาล้างเล็บ
ฉันพร้อมฉันเสร็จแล้ว
น้ำเย็น ให้เจนแคะก่อน
เดี๋ยวพี่บุ๋มกลับมานี่
โอเคค่ะ
ไม่เหรอไปเลย
อ๋อโอเค
โอเคค่ะ
เอาเดี๋ยวจะช่วยปูเจนยาสิ
จะทำอะไรอ่ะ
เริ่มแสบแล้ว
ก็แซะมันเนื้อมันหลุดไงมันที่หลุดอย่างนั้นน่ะ
ก็จะได้แบบ
มันไม่ได้หลุดจริงๆไงพ่อมันก็เลยแสบอ่ะ
มันเยอะเกินนะเนาะ
คุณเจลองแบบดึงออกได้ไหม
เยอะสิมันออกมาสองสามที่
เขาบอกว่าน้ำอุ่นต้องแช่นานๆก่อนน้ำมันก๊าซไงพ่อ
พี่จุ๋มอย่าทำแบบนั้น
นี่ไงมันเริ่มนี่แหละ
น้ำมันก๊าซอะพ่อเรามีไม่ใช่หรอ
แช่หน่อยดีกว่าจริง
ใช่หนูบอกว่าแช่อีกหน่อยมันนั่งแซะอย่างเงี้ยคือแซะเนื้อออกมา
น้ำมันไม่อยู่อุ่นแล้วนี่มันเย็นแล้วค่ะไปเปลี่ยน
ปิดจอได้ไหม
ติดอยู่
ไม่เอาเนี้ยปิด
มันพุ่งออกมาประมาณ2-3 หยดอ่ะ
ติดดีจริงๆมาดามมุกใครได้ไปก็คือ
ใครซื้อมาดามมุกไปเนี่ยรับรองว่าไม่หลุด
บอกเลยนะคะ
<laughs> มุกไม่หลุด
จริงๆมุกไม่หลุดนะคะ เพราะว่ากาวดีมาก
แต่นิ้วคนยังไม่หลุดเลยค่ะ
ลูกค้าสบายใจได้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะร้อนๆนี่เลยค่ะเมื่อกี้น้ำมันเย็นไป
พอนิ้วคนยังไม่หลุดเลยค่ะ
จุ่มเลยค่ะคุณยายคนนะคะมันร้อนนิดหนึ่ง แล้วคุณมึงมาลองเป็นกูไหมล่ะ
มันถ้าใช้แบบ พี่จุ๋มรู้ปะว่า ตอนนั้นอะคือถ้าใช้น้ำร้อนกับเกลือแล้วเป็นแผลได้
มา
ใช้น้ำร้อนค่ะ ฮะมันเป็นอะไรมันพูดให้มันก็ประโยคสิ
ระวังระวัง
ก็ถ้าใช้
คะหนูก็พูดให้มันเต็มไปเลย
น้ำร้อนอ่ะ แล้ว
เดวเอานี้ไป
ฮะ
ของเดว
อ๋อ
อ่ะหนูใส่แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่ตอนนี้นะ
เออดี
ใช่สักพักหนึ่งให้มันละลาย
เอาลง โอเคไหมห้ามลืมนะ
ไหน
เออมันยังบอกอยู่
แล้วอันนี้ใช้กับวันเกิดเจแล้วไม่ใช่เหรอ
เออหัวเราะอะไรฉัน
เออ
มันยังติดอยู่ในแบบนี้นะคะ
แอนยิ้มหรือว่าแอนหัวเราะ
กาวติด ปะปะปะ
พี่แอนหัวเราะค่ะ
จะ 5 โมงแล้วใช่ไหม
ไปค่ะ
เรารีบไปกันก่อนไป
ไปแล้วนะคะทุกคน
จะครึ่งแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ